สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม Seeker ที วีอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมเนี่ยผมก็ อ่าไม่ได้มาทำอะไรแต่จริงๆมันมัน เขาเดี๋ยวหาว่าผมมาอวดของอีกนะครับจริงๆมันก็ไม่มีอะไรให้อวดแล้วก็มีคนคอมเมนต์มานะว่าพี่เอ่อเขาเรียกอะไรแนะนำของใส่ของสายแอดมิดเบิลหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็โอเคผมก็จะมาแนะนำในส่วนที่ผมใช้ก็แล้วกันนะครับผมนะผมขอบอกกันก่อนเลยก็อาจจะแบบมีคนโหดกว่านี้แบบโหดกว่าผมแบบเยอะมากนะคนทั้งเซิร์ฟเดี๋ยวดูดิ คนทั้งเซิร์ฟตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟพอนห้ามีคนโหดกว่าผมแบบเยอะโคตรเลยนะผมอยู่อันดับที่ร้อยห้าสิบเอ็ดเกือบจะไม่ติด top แล้วดูดิดูดิซึ่งอ่าพวกเขาเนี่ยเขาเล่นอาจจะเล่นสายแบบแอสโซเบกแอดมีดพิษอะไรอย่างงี้บ้างนะครับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ก็สายมีดเบิลเนี่ยมีความนิยมค่อนข้างที่จะสูงแล้วคือแบบว่ามันมันอ่ะมันสนุกดีนะในการฟาร์มนะแต่ว่าในการ พี วี พี มันอาจจะแบบดูง่อยไปนิดนึงไม่นิดอะโคตรง่อยเลยพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะเออโอเคซึ่งสายนี้นะครับผมนะฮะก็ไม่ ไม่จริงมันมันค่อนข้างที่ใช้งบเยอะมากนะถ้าถ้าจะทำแบบให้โหดติด top เซิร์ฟจริงๆนะครับผมนะแต่ผม ไอ ดี นี้คือผมก็เติมมานิดเดียวนะครับผมนะฮะหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็กดทุกแพ็คเลยวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะดูเอ่อราคาเติมก่อนกันละกันนะครับผมนะว่าผมเคยเติมไปเท่าไหร่เนาะ นี่ไงประมาณ สี่พัน นะ สี่พันหกสิบ บาทนะครับผมนะฮะก็ถือว่า ปานกลางปะก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็เริ่มเยอะละอันนี้ก็คือแบบตั้งแต่เกมเกมเปิดนะก็ประมาณ สี่พัน ก็ไม่ได้แบบเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นใช่ปะหรือเปล่าวะโอเคก็แบบสายงบน้อยก็แล้วกันนะครับผมงบหลักพันประมาณนี้ซึ่ง damage ที่ได้นะครับผมเนี่ยตอนนี้ผมตี Stem Worm ตอนนี้ก็ถ้าใส่พิษใส่อะไรก็ประมาณหมื่นนะครับผมนะคีดอกละหมื่นนะครับผมนะนี่ฮะ เห็นปะถ้าใส่พิษนะครับว่าก็คีดอกละหมื่น โอเคนะครับผมนะของสวมใส่เอ้ยเดี๋ยวค่อยพูดผมไหนๆก็มาแล้วผมขอแนะนำแบบทุกอย่างเลยก็แล้วกันนะฮะ status นะครับผมนะฮะไม่ต้องคิดมากนะครับผมนะฮะ ล่อ AGI ล้วนเลยนะครับผมนะล่อ AGI ล้วนเลยนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาลง luck นะครับผมนะถ้าแบบคีเรายังไม่พอนะลง luck เลยนะครับยังไงก็ต้องลง luck นะแต่ว่าผมมีสายเอสเอมีดอ่า strength อยู่นะเพราะว่าคีผมเริ่มเริ่มล้นแล้วเพราะว่าผมจะลองไปใส่ใส่เอ่อ strength ดูคือ damage มันแรงขึ้นเยอะมากเลยนะแต่ว่า ข้อเสียมันมันไม่ค่อยติดคีเออนะครับผมนะโอเค เรามาดูทางด้านของสวมใส่เอ๊ะอ่า skill กันก่อนดีกว่านะครับผมนะสายมีดเบิ้ลนะครับผมนะง่ายๆเลยนะไม่ต้องคิดมากคือผมมองว่ามันเป็นสายที่แบบ up skill ได้ง่ายมากไม่ต้องแบบอะไรมากมายนะครับผมนะ double attack แน่ๆอยู่แล้วนะครับผมสิบนะครับผมแล้วก็มา up ไอ้นี่ครับผมนะนี่นี่สิบไม่รู้เขาอ่านว่าอะไรนะครับผมนะเออ insert เหรอ insert dot เหรอนะครับผมนะเพิ่มค่าฟรีสามสิบนะแล้วก็บวกความเร็วในการโจมตีเอ้ยความเร็วในการเคลื่อนที่นะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ แล้วก็อัพ Venom นะครับผมนะเพื่อเป็นทางผ่านของ skill นะสักห้าก็พอนะเพราะเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมนะแล้วก็อัพ Hiding นะสิบเลยนะครับ Backslide สิบเลยนะครับผมนะเอ้ยไม่ Backslide หนึ่งดิเต็มนะครับผมนะเพราะว่าไอ้สอง skill เนี้ยเอาไว้ใช้ใน พี วี พี มันค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ Shield Dawn อัพแค่ห้าก็พอนะครับผมเพราะว่าหลังๆเราจะไม่ได้ใช้แล้วนะถึงมันจะเพิ่มแบบฟรีเยอะก็จริงนะแต่ว่า cooldown มันแบบเยอะมากนะสามสิบวิเลยนะครับผมนะดูดิ เออมันไม่คุ้มเอาง่ายคือเราไม่ได้ใช้อยู่ละเออ โอเคฮะต่อมาเป็น Assassin นะครับผมนะฮะไม่ต้องพูดเท่าทำเพลงนะครับผมนะกด skill นี้เลยนะสิบเลยนะครับผมนะฮะจริงๆจะเอาแค่ห้าก็ได้นะจริงๆอ่ะเอาแค่ห้าก่อนนะครับผมนะถ้าแต้มยังไม่พอแต่เดี๋ยวนี้ก็น่าจะพอแล้วเพราะเวลก็น่าจะเจ็ดสิบกว่าเลยผมก็แนะนำแบบสิบเลยนะครับผมนะแล้วก็ Red Cut สิบเลยนะฮะแล้วก็อันนี้สิบเลยนะครับผมนะแล้วก็จากนั้นก็อัพอันนี้สักห้าสักห้าก็พอนะครับห้าห้าก็ได้อย่างละห้าก็ได้นะครับผมนะไออันนี้ก็แบบว่าเป็น poison ไว้เคลือบพิษนะครับผมนะฮะ damage เราจะแรงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็อยู่นานขึ้นด้วยจะได้ไม่เปลืองอ่าอะไรวะเปลืองขวดยานะครับผมนะแล้วก็อ่า Venom Dust สักสี่ก็พอนะครับผมนะมันค่อนข้างที่จะอยู่นานละนะครับผมนะเออสักสี่ผมก็เลยอัพประมาณนี้จะอัพตามผมก็ได้นะไม่ว่ากันแต่จริงๆอย่างละห้าก็กำลังดีนะครับผมนะแต่ผมอยากพยายามแบบเน้น damage ขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ Venom Dust เก็บไว้นะครับผมเพราะว่า อันนี้เอาไว้แบบตีบอสอะค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมจะอัพไปเยอะก็ได้ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของเราเลยนะครับผมนะเออโอเค หลังจากนั้นนะฮะก็มาที่ High Class นะครับผมหรือว่าอ่า Add Cost นั่นเองนะครับผมนะฮะอันดับแรกนะครับผมนะคืออัพไอ้ Double Attack นะแค่หนึ่งก่อนนะครับผมนะอัพ Double Attack แค่หนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไปลงอ่า อี พี นะครับผมนะฮะก็เป็นแบบ Enchant Enchant เอ่อ Deadly Poison นะครับขั้นสิบเลยนะคือ damage มันเราจะโคตรที่จะแรงเลยนะครับผมนะสำหรับอ่า item ตัวนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นก็มายัดไอ้ตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะมายัดตรงนี้เลยให้เต็มสิบนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็มาไอ้ตรงนี้นะครับผมนะเป็นการเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมนะซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าพี่คีเนี่ยมันทะลุเกราะไม่ใช่เหรอทำไมต้องอัพเจาะเกราะนะครับผมนะฮะซึ่งเวอร์ชันนี้มันไม่มันไม่ทะลุนะครับผมนะเออคีมันไม่ทะลุเจาะเกราะนะมันไม่เหมือนเอ่อ อาร์ โอ เอ็ม นะครับ อาร์ โอ เอ็ม คือติดคีปุ๊บแม่งมันมันทะลุเกราะเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าติดคีนะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้มันหักลบกันด้วยนะครับผมนะก็ตอนแรกผมก็งงนะครับผมนะเออ โอเคซึ่งการอัพ skill ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะนี่เลยเห็นปะ มันก็ใช้ได้นะครับผมไม่แย่ไม่ไม่อะไรมากโอเคฮะเราไปดูทางด้านของสวมใส่กันเลยดีกว่านะเราจะไปแบบเร็วๆนะครับผมนะซึ่งเห็นปะของคือของผมก็ไม่ได้แบบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะดูดิก็ของแบบปุถุชนเดินดินนะครับผมนะซึ่งอันนี้ก็ได้ฟรีนะครับได้ฟรีเนี่ยบวก เอ จี อีกสามนะครับผมนะนี่ฮะที่ผมใส่นะครับผมนะคือได้ฟรีมาจากเอ่อไอ achievement นะครับผมนะนี่ตรงนี้เราดูตรงดูตรงไหนวะอ่านี่นี่นี่ ผมได้ฟรีมา นี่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 เวลห้านะครับผมได้ฟรีมานะครับผมนะก็ก็ดีนะครับผมนะก็ดีเออก็ใช้ได้นะครับผมนะแต่จริงๆจะ ใส่ strength ก็ได้นะครับผมนะของ strength เป็นพวกเอ่อ ไอ แว่นตาอะไรพวกนี้ปะไม่รู้ว่ามันแทนมันแทนตัวไหนว่าแทนหูปะ อ่าเนี่ยใส่มันมันก็มีแบบของบวก strength บวกเนี่ยผมมีของทองนะแต่ผมไม่ได้ใส่นะเห็นว่ามันบวกเอ่อ strength บวกสองเลยนะแต่มันก็ มันผมอยากเน้นเอ่อ เอส ที อาร์ เอ้ยเน้น AGI มากกว่านะครับผมนะเออมันก็แล้วแต่คนอะแต่ผมจะเน้น AGI นะครับผมนะโอเค ชิ้นต่อไปนะครับผมนะก็เป็นอ่าดอกซากุระนะก็ strength บวกสองนะ luck บวกอีกหกนะครับผมก็เน้นคีเนาะเออมันก็ได้อยู่นะครับผมนะแล้วก็ Sandstorm นะครับผมนะขาดไปไม่ได้เลยนะคือเจ้าตัวนี้นะมันจะบวกความเร็วในการโจมตีนะครับผมดูดิในขณะโจมตีจะมีโอกาสจะเกิด เอ พี ดี Boost นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นานสามวินะครับผมนะใส่สองข้างเลยนะไม่ต้องคิดมากนะครับผมถ้าเราแบบจะเน้นความเร็วในการโจมตีด้วยนะเออ โอเค item ต่อมานะครับผมนั่นก็คือเอ่อ Wolf Scarf นะครับ Wolf Scarf นะอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคือชิ้นนี้แหละนะครับผมนะซึ่งเราจะใส่คู่กันกับอ่ารองเท้านะครับผมนะเนี่ยมันจะบวก P damage สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่อนข้างที่เยอะนะก็เน้น damage ได้อยู่นะครับผมนะนี่ฮะเนี่ยเราใส่กับคู่กับรองเท้าตัวนี้เห็นปะ นี่นี่ครับผม เนี่ยส่วนเสื้อนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ผม ผมใช้เป็น combat นะครับผมยูนิฟอร์มนะเป็นแบบบวก strength นะครับผมแล้วก็เน้น damage ไว้นิดนึงแต่ว่าถ้าใครแบบว่าไม่มีแบบ หรือว่าเขาเรียกว่า AGI มันแบบมันยังไม่พอมันยังไม่ถึงห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนนี้ เอ พี ดี ผมก็ยังไม่ถึงนะสี่ร้อยหกสิบห้าเองนะแต่ถ้ามีน้องโซฮีก็ขึ้นห้าร้อยอยู่ดีนะผมนะแต่ว่า ใครที่แบบว่าไม่อยากพึ่งน้องนะก็ผมแนะนำให้ใส่ไออันนี้นะครับผมนะ ไออะไรวะ นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้นี่ Thief Coat ปะนะครับผมนะเนี่ยมันจะบวก AGI นะครับผมนะ AGI อีกหนึ่งแล้วก็ฟรีอีกสี่นะครับผมนะก็ขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับผมนะแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มอะเอาจริงป่ะนะครับผมนะเออผม มันก็บวกแค่หนึ่งเองอะเราไปเอาชุดนี้ดีกว่า strength นะครับผมนะเออมันก็ไม่เท่าไหร่อะจริงๆ AGI แค่หนึ่งเราไปหาทางออฟแมวก็ได้นะครับผมนะเออแต่ก็แล้วแต่นะถ้าคนที่อยากอยากจะ boost จริงๆก็เอามาใช้ได้นะครับผมนะ ต่อมานะครับผมนะเป็นแบบคอหมานะครับผมนะอันนี้ขาดไปไม่ได้เลยนะครับผมนะนี่ คอหมา ซึ่งคนก็น่าจะรู้คุณสมบัติอยู่แล้วโอเคชิ้นต่อไปนะจริงๆเราใส่คอหมาอีกรูก็ได้นะครับผมนะนี่เห็นว่าคอผมก็มีอีกอันนึงนะแต่ว่าเขาเรียกอะไร ความเร็วในการโจมตีคือผมไวแล้ว AGI ผมมีเยอะแล้วผมจะเริ่มเปลี่ยนเป็นแหวนคีแล้วนะครับผมนะนี่ฮะเห็นปะ แต่จริงๆก็ผมแค่ลองใส่เฉยๆนะแต่มันก็มันก็ดีอยู่นะครับผมคีมันก็ boost คีได้ค่อนข้างดีดีนะครับผมนะเออแต่ว่าถามว่าอันไหนดีกว่ากันผมมองว่าคอหมาดีกว่าอยู่ดีนะเพราะว่าเลเวลแปดสิบนะเราจะไม่ได้ใช้ของ Sandstorm แล้วนะครับผมนะเราจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่า มันจะมีมีดที่ดีกว่านี้นะครับแต่ว่ามีดที่ดีกว่ามันมันเป็นมีดชี้ไงแต่ว่ามันไม่ได้บวกความเร็วในการโจมตีนะครับผมนะเออ เนี่ยช่วงแปดสิบเนี่ยเราต้องมานั่งหาเข้าเลย Attack Speed ใหม่นะครับผมเนี่ยเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เก็บคอหมาไว้แต่เนิ่นๆนะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมนะเออโอเคชิ้นต่อไปนะเป็น costume นะจริงๆจะเป็น costume อะไรก็ได้นะเพราะว่าผมก็ไม่มีเหมือนกันทุกคน <laughs> เนี่ยมันก็บวกแบบ luck สองเห็นปะบวก luck สอง AGI สอง เอส อาร์ สองนะแล้วก็ P damage อีกเอ่อหนึ่งจุดห้านะครับผมนะเออใครที่แบบมีชุดสงกรานต์อะไรเงี้ยคือมันจะดีมากมันบวก damage แรงมากนะครับผมนะจริงๆจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะอันนี้ไม่ fix อยู่ละ และอันนี้นะครับผมนะ ชุดใหม่คือผมเพิ่งได้เลยนะครับผมผมดวงดีมากนะครับผมนะเนี่ยมันบวก เอส พี ดี สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะดูดิแล้วก็ all stat อีกหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็ดูดิ move เอ่อ movement ค่าเรียก speed movement สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะแต่ว่าถ้าใครไม่มีนะครับผมให้ใช้อ่ากล่องนมแทนก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูกล่องนมนะ นี่นี่กล่องนมเห็นไหมมันบวก AGI อีกสามนะครับผมนะก็คือถือว่าดีนะถ้าเอาจริงๆผมมองว่าอันนี้มันดีกว่าด้วยซ้ำนะ AGI นะครับผมนะเออ หรือเปล่าวะน่ะ โอเค ก็สำหรับของสวมใส่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็ เอ้ยลืมบอกไอ้ผ้าปิดตานะครับผ้าปิดตาเนี่ยบวก luck อีกสามนะครับก็ถือว่าดีนะครับผมนะแล้วก็ VIT อีกสามก็ถือดีแล้วก็สร้าง damage ต่อ medium size อีก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้าง damage ต่อขนาดใหญ่อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะก็ก็ดีนะอันนี้อันนี้แนะนำอยู่นะครับผมแนะนำแนะนำเลยพวกการ์ดเออลืมบอกพวกการ์ดบอกทุกคน การ์ด หัวนะครับผมนะใส่อ่าหนูแชมป์นะครับผมนะนี่หนูแชมป์เผื่อใครที่แบบ ดูไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นไงนี่นะหนูแชมป์เป็นหนูม่วงนะครับผมนะจริงๆก็พยายามทำสามดาวก็ได้นะจริงๆนะครับถ้าใครมีงบพอหรือมีอะไรนะแต่ผมจะเก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่านะครับผมนะเออแล้วก็ เอ่อหน้านะก็ใส่เป็นทางด้านกอบบินนะ puppet นะครับผมนะสร้างขนาดเอ่อสร้างความเสียหายขนาดกลางอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็ปากนะฮะก็ใส่เป็น Deviling Puppet นะครับผมนะเอ้ย Angeling นะครับผมนะนี่ แล้วก็ ทางส่วนเขาเรียกส่วนประดับนะข้างหลังนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นของ Deviling นะครับผมนะจริงๆคือผมก็อยากจะใส่สักสองใบเลยนะครับผมนะแต่ว่าดึงไม่ได้สักทีเฮ้ยโอเคนะก็สำหรับการ์ดก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะก็เป็นสายงบน้อยเนาะเริ่มน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะเล่นมาเดือนกว่าแล้วเออเดือนกว่าก็ถือว่าน้อยอยู่เติมประมาณ สี่พัน โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะสำหรับใครที่แบบว่ามีข้อสงสัยอะไรนะก็สามารถที่จะสอบถามผมมาได้เลยนะครับสำหรับสายสินไม่มีดเบิร์นนะครับผมนะก็สายนี้มันมันมันมากแต่ผมขอระบายก่อนแล้วกันนะคือเสียงขี้มันไม่สนุกเลยเอาจริงๆปะ เออถ้าเทียบกับ อาร์ โอ เอ็ม เสียง อาร์ โอ เอ็ม แม่งเสียงขี้ อาร์ โอ เอ็ม แม่งมันกว่าเยอะเลยนะครับผมนะแต่นี่มันแบบ เสียงเสียงขี้แม่งไม่สนุกอะเอาง่ายๆนะครับผมนะ ใครคิดเห็นเหมือนผมก็ลองคอมเมนต์มาได้นะเอาว่าสำหรับคลิปนี้บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย โอเคนะครับผมนะเมื่อกี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผมนะ <laughs> ผมลืมให้ดูเฟืองนะครับผมนะฮะเฮ้ยลืมได้ไงวะกูโอเคนะครับผมนะฮะซึ่งเฟืองจริงๆมันก็มีคลิปแต่ก่อนๆแหละนะฮะก็นี่ดวงผมค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะคือโชคผมดีมากนะครับผมกับ ดวงของเฟืองนะครับผมนะคือแบบได้ใช้แน่ๆนะมีโมเมนตัมนะครับผมนะแบบอันนี้อันนี้ต้องมีนะครับผมนะเพราะว่ามันจะบวก attack speed ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมนะ ต่อมานะ Jump Slash นะครับผมนะก็มีโอกาสที่จะ Red Cut อีกรอบนะครับผมนะยี่สิบสองก็เอาง่ายๆคือแบบว่าถ้าเราปล่อย Red Cut เรายี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะในเขาเรียกว่าอีกยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์มันจะมีโอกาสที่จะออก Red Cut อีกครั้งออก Red Cut เบิ้ลนั่นเองนะครับผมนะยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนาะเออก็ถือว่าโคตรดีนะครับผมนะแล้วก็ After Shock นะครับผมนะเราจะไป boost คีก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่า ถ้าเราแปดสิบเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะเราไม่มีคีแล้วนะครับผมนะเออคีเราอาจจะดันได้ง่ายแล้วนะแต่ว่าปัจจุบันก็ถือว่าดีนะครับผมนะเออถ้าแบบว่าระหว่างนี้คือดีเลยนะครับผมนะ ผมก็มีเฟืองเปลี่ยนอยู่นะครับผมนี่ฮะเห็นปะถ้าแบบว่าแปดสิบไปนะฮะก็ ผมจะเปลี่ยนเป็นเฟืองนี้นะบวก พี เอ ที เค อีกสี่สิบก็ถือว่าดีนะไม่ได้แย่นะครับผมเนาะเออ แล้วก็ต่อมานะอันนี้ก็คือต้องมีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่จะเล่นสายมีดพิษนะครับไม่ใช่มีดพิษที่สายเอ้ยมีดพิษก็ใช้ได้แหละนะแต่อ่าแอดแอดมีดเบิร์ดมันก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับผมนะนี่เป็นแบบว่า อ่า poison skill นะครับผมนะก็เอาง่ายๆคือแบบว่าเคลือบพิษแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอันนี้นี่ครับผมต้องมีนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมนะ ไม่ต้องมีก็ได้นะไอ้พวกนี้คือผมแค่ใส่ให้ boost พลังเฉยๆ <laughs> เออโอเคนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมมาแนะนำกันดีกว่านะครับผมว่าเฟืองไหนที่มันใช้ได้บ้างพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีเฟืองพวกนี้แต่ก็อยากจะใส่อันอื่นนะครับผมนะ Poison Boost ใส่ได้นะครับผมอันนี้ใส่ได้แต่ว่ามันบวกนิดเดียวนิดเดียวจริงๆแต่ก็ใส่ไปเถอะนะอย่างน้อยก็ไม่มีไหนๆก็ไม่มีอะไรใส่อยู่แล้วใช่ปะเออก็ใส่ไปเถอะใส่ได้นะครับอันนี้ก็ใส่ได้แต่ถ้ามีอย่างอื่นในเนี้ย ใส่ใส่เขาเรียกว่าใส่ก่อนนะครับผมนะแต่ถ้าไม่มีก็ใส่นี่แทนโอเคต่อมานะครับผมนะนั่นคือ Overload นะครับผม Overload ก็สามารถใช้ได้นะครับไอตัวนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่แบบว่าเด้ง damage ได้แรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะแต่ก็จะมีโอกาสที่ damage เบาด้วยนะ damage มันจะเหวี่ยงพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะฮะเออ เนี่ยมันจะสามารถ boost ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็แล้วแต่เลเวลเฟืองด้วยนะครับผมเนาะ เอ่อผมกำลังหามันแป๊บนึง อันนี้ Soul Break สาย Soul Break เราไม่เกี่ยวนะครับผมนะ ผมได้ดูแป๊บนึงว่ามีอันไหนที่มันใช้ได้บ้างนะฮะ อันนี้อันนี้บอกไปละโอเค น่าจะมีแค่นี้ปะ เอ่ออันนี้มาติดจะลบอันนี้อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะอันนี้ถ้าอันนี้เอาไป พี วี พี น่าดีกว่านะครับผมนะเออ slow คิวดอไม่น่ามีแล้วทุกคน เฟืองที่แบบจำเป็นต้องใช้อ่ะน่าจะมีแค่นี้แหละมีไม่กี่อย่างนะครับผมนะถือว่าดีนะผมว่า อันนี้แนะนำไปละ After Shock แนะนำไปละ โอเคฮะ น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ rune นะครับผมนะ หรือว่าเฟืองนะครับผมนะ เออ มีประมาณนี้แหละ นี่โมเมนตัมเห็นปะอันนี้แนะนำไปละโอเค น่ามีแค่นี้แหละเนี่ยปะมันมันมีน้อยมากเลยคือผมชอบนะครับผมนะ เพราะว่ามันมีแบบให้เลือกไม่กี่อันเองนะครับผมนะ ก็แต่มันก็ต้องใช้ดวงนิดนึงนะไม่งั้นมันจะออกเฟืองโง่ๆอย่างเงี้ยมาฮะไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้ฮะ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปเราไปเนาะโอเค bye ครับผม